สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูฉัตรดาทลลิน สอนในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้นะคะครูบุ๋มจะมาสอนการวางนิ้วบนแป้นพิมพ์ภาษาไทยแป้นเยือน พอพานสระอะไม้หันอากาศสระอี โดยนิ้วชี้ด้านซ้ายของเรานะคะจะพิมพ์พอพานสระอะ นิ้วชี้ด้านขวาจะพิมพ์ไม้หันอากาศสระอี นะคะเดี๋ยวเรามาดูการวางนิ้วบนแป้นเยือนพอพานสระอะไม้หันอากาศสระอี เด็กๆพร้อมกันแล้วหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูวิธีการเข้าสู่โปรแกรมการวางนิ้วพิมพ์ดีดภาษาไทยแป้นเยือน พอพานสระอะไม้หันอากาศสระอีกันเลยค่ะ ค่ะพอนักเรียนเข้าสู่หน้านี้แล้วนะคะให้นักเรียนคลิกไปที่ สองจุดสอง ฝึกพิมพ์พอพานสระอะไม้หันอากาศสระอีเราก็จะมาเจอหน้านี้นะคะในหน้านี้นะคะจะให้เด็กๆนะคะดูวิธีการวางนิ้วที่ถูกต้องนะคะบนแป้นเยือนพิมพ์ดีดภาษาไทยพอพานสระอะไม้หันอากาศสระอี เด็กๆพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วเราไปดูเลยค่ะ
การฝึกพิมพ์พอพาน สระอะ ไม้หันอากาศ และสระอี มีการวางนิ้วดังนี้ นิ้วชี้ซ้ายเลื่อนจากแป้นเหย้าขึ้นไปด้านบนเพื่อพิมพ์พอพาน และใช้นิ้วชี้ซ้ายพิมพ์สระอะเช่นเดียวกันค่ะ นิ้วชี้ขวาให้เลื่อนจากแป้นเหย้าขึ้นไปด้านบนเพื่อพิมพ์ไม้หันอากาศ และใช้นิ้วชี้ขวาพิมพ์สระอีเช่นเดียวกันค่ะ ดูซ้ำครั้งที่สองนะคะ พิมพ์พอพาน พิมพ์สระอะ พิมพ์ไม้หันอากาศ พิมพ์สระอี ดูซ้ำเป็นครั้งที่สามค่ะ พอพาน สระอะ ไม้หันอากาศ สระอี
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในสัปดาห์นี้ครูบุ๋มนะคะขอสรุปว่านะคะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนในเรื่องของพิมพ์ดีด ภาษาไทยแป้นเยือน พอพาน สระอะ ไม้หันอากาศ สระอี เด็กๆคะ เด็กๆอย่าลืมเข้าไปดูด้วยนะคะว่าการวางนิ้วที่ถูกวิธีวางยังไงนะคะ ในครั้งนี้ครูบุ๋มก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ